Elli yıl önce elli yıl önce ก็คือห้าสิบปีที่แล้ว Şimdi ปัจจุบันนี้ ให้ดูว่า ประโยคต่อไปนี้เนี่ยมันตรงกับ รูปภาพแรก birinci elli yıl önce หรือรูปภาพที่สอง ikinci şimdi นะคะ บอกว่า Biz çok küçüktük Biz çok küçüktük น่าจะเป็นรูปไหนคะ
Küçük.
Küçük küçük เขาก็เติม tuk เข้าไปทำไมถึงเติม tuk เพราะว่า biz
อ่า อ่า ที่แล้ว Birinci
Birinci değil mi elli yıl önce ห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย พวกเราเล็กมากเลย ตัวเล็กมากเลย พวกเรายังเล็กอยู่นั่นเอง นะ ตอนนี้เขาก็แก่แล้วเนาะ şimdi ดูสิ ห้าสิบปีแล้วอ่ะห้าสิบปีผ่านไป Devam edelim. İkinci ne dedi? Şimdi emekliyiz. Şimdi emekliyiz. น่าจะเป็นรูปไหนคะ
Birinci.
Birinci. Şimdi emekliyiz. Emekliyiz ne demek?
Emekli.
Emekli แปลว่าเกษียณ
แก่
ตอนนี้พวกเราเกษียณแล้ว O zaman รูปไหนเอ่ย Şimdi emekliyiz. Birinci mi ikinci mi?
เอ อ Birinci
Birinci. Hala birinci mi?
บิอ๋อ
Birinci.
İkinci.
Ikinci นะ Şimdi Şimdi emekliyiz ตอนนี้เราเกษียณแล้ว น่าจะเป็นรูปที่สองนะคะ İkinci. Ben altmış yaşındayım. Ablam altmış beş yaşında. รูปไหนเอ่ย
İkinci.
Ikinci เขาบอกว่าไงคะ
ฉันอายุหกสิบแล้วก็ พี่สาวของฉันอายุหกสิบห้า
Evet. Dördüncü küçük çocukken çok zayıftık. Çocukken çok zayıftık. Çocuk แปลว่าเด็ก ken เนี่ย พอเติมเข้าไปนะ มันจะแปลว่า ขณะที่ ตอนที่ ตอนที่ฉันยังเด็กอ่ะ ขณะที่ฉันยังเด็กอ่ะ Çok zayıftık tık แปลว่า biz ตอนพวกเราเด็กๆอ่ะ มันเป็นอดีตใช่ไหมคะ อันเนี้ย Zayıf แปลว่าผอม ตอนเราเด็กๆอ่ะผอมผอมพวกเราผอมมากเลย
อืม
Birinci mi ikinci mi?
Birinci
Birinci เนาะ
อืม
Birinci.